วันนี้ได้พาทุกคนมาดูตู้ลำโพงอเนกประสงค์นะที่มีแบตเตอรี่แล้วก็ไมค์ลอยสองตัวนะ อ่ะผมยกคนเดียวได้อะ ใช่เห็นไหมใช้งานได้นาน แปดถึงเก้า ชั่วโมงเลยนะครับ
เช็คทดสอบหนึ่งสองสามสี่เช็ค
สวัสดีครับพี่โปเรื่องในจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันนี้ได้พาทุกคนมาดูตู้ลำโพงอเนกประสงค์นะที่มีแบตเตอรี่แล้วก็ไมค์ลอยสองตัวนะครับเป็นตู้ลำโพงอเนกประสงค์ tank T สิบห้า ตัวนี้นะ อ่าก็คือปกติเราจะเห็นตู้พวกนี้เนี่ยอยู่ตามตลาดนัดหรือว่างานอีเวนต์หรือว่าปกติที่เห็นบ่อยๆที่ผมเห็นบ่อยๆก็จะเป็นพวกในห้องเรียนก็คือครูเขาจะเอาไปตั้งไว้แล้วก็ใช้สอนนักเรียนนะครับเป็นตู้ลำโพงอเนกประสงค์แหละมีทั้งไมค์ลอยมีทั้งแบตเตอรี่แล้วก็เปิดเพลงอะไรใช้งานได้ปกติเลยก็คือวันนี้ผมจะมาสอนใช้งานคร่าวๆนะครับแล้วก็รีวิวตัวตู้ tank T สิบห้า นี้กันเดี๋ยวอย่างแรกเรามาดูที่หน้าตากันก่อนนะครับ โอเคอย่างที่เราเห็นตัวหน้าตะแกรงเขาก็จะเป็นตะแกรงรูปทรงแบบหกเหลี่ยมนะครับแล้วก็ เป็นหน้าเลย แข็งแรงเลยนะตัวตะแกรงแล้วก็จะมีโลโก้แท้งอยู่ตรงกลางนะครับดอกลำโพงนี้ก็เป็นดอกลำโพงสิบห้านิ้วนะที่ดูสเปคเมื่อกี้ตอบสนองความถี่ตั้งแต่สามสิบห้าเฮิร์ตซ์จนถึงยี่สิบกิโลเฮิร์ตซ์เลยนะครับแล้วก็มี driver เสียงแหลมตรงนี้ด้วย มาทีนี้ตัวตู้เขาจะเป็นตู้พลาสติกนะครับแล้วก็จะมี texture ผมจะบอกว่ายังไงดีเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆแล้วกันน่าจะเห็นเนาะ ตัว texture จะเป็นแบบ อ่ะ ไม่ได้ลื่นๆอ่ะ จะมี texture หนึบๆมือหน่อยด้านข้างก็จะมีตัวหูจับด้านข้างอย่างนี้นะครับทั้งสองฝั่งจะมีเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็จะมีที่เสียบไมค์ลอยแบบนี้ ตู้อยู่นิ่งๆสิ แล้วก็ตัวนี้ที่เราเห็นเป็นเหมือนอะไรขึ้นมาตรงนี้ก็คือเขาสามารถวางเป็นแนวนอนได้นะครับทีนี้ตัวด้านบนตัวด้านบนเขาก็จะเป็นร่องแบบนี้ไว้สำหรับจับ ให้ยิงตัวจับเขาก็ใช้ได้นะน้ำหนักเยอะไหม อ่ะผมยกคนเดียวได้ ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้หนักมากแต่ที่จริงเราก็ยกได้แหละยกยกสองคนก็ได้เพราะว่ามีหูจับสองฝั่ง มาทีนี้ตัวไมค์ลอยผมว่าไหนๆผมวันนี้ให้ดูหมดแล้วเดี๋ยวผมลองวางแนวนอนเลยแล้วกัน ใช่เห็นไหม เออโดยส่งตัวเขาที่ว่าเขามีตรงที่รองที่เราเห็นกันเมื่อกี้นะเดี๋ยวขึ้นมาให้ดูอีกรอบก็คือสามารถวางแบบนี้ได้นะครับ เราเอากลับขึ้นมาดีกว่าเราจะได้ดูด้านหลังกันนะครับ โอเคทีนี้เรามาดูด้านหลังกันตัวด้านหลังเขาก็จะเป็นภาคของตัวโมดูลภาคขยายนะครับแล้วก็ตัวที่เป็นตัวฟังก์ชันต่างๆแหละจะอยู่ด้านหลังส่วนสำคัญเลย ตัวนี้แบตเตอรี่สามารถใช้ถ้าชาร์จเต็มนะสามารถใช้งานได้นาน แปดถึงเก้า ชั่วโมงเลยนะครับตามสเปคที่เขา confirm ไว้ได้ ก็จะมีไมค์ลอยให้สองตัวไมค์ลอยตัวนี้ก็คือเป็นไมค์ลอยที่มากับเครื่องเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวหน้าตาเนี่ยตรงนี้เริ่มจากด้านบนสุดเนาะด้านบนสุดตรงนี้ก็จะเป็นตัวช่องเสียบ เอส ดี card นะครับตัวนี้เผื่อเราได้ใช้งาน เอส ดี card เราลงเพลงมาอะไรก็เสียบตรงนี้ได้นะครับแล้วก็เป็นช่อง ยู เอส บี ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มเล่นเพลงหยุดเพลงตัวนี้ปุ่มโหมดเดี๋ยวลองกดดู กดครั้งหนึ่งก็จะเป็นบลูทูธกดครั้งต่อไปก็จะเป็นตัว Line In ก็คือตัวส่วนของตัวช่องเสียบตรงนี้ กดอีกครั้งหนึ่ง ก็จะกลับมาเป็นบลูทูธเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นตัวเล่นเพลงซ้ำวนลูปอะไรประมาณนี้ แล้วตรงนี้ก็เป็นเพลงก่อนหน้า เพลงถัดไป ตัวนี้ก็เป็นบันทึกเสียงนะครับ ส่วนที่ สอง ตัวนี้ก็จะเป็นช่องเสียบไมค์นะครับ ไมค์หนึ่งแล้วก็ช่องไมค์สองหรือเป็นช่องกีตาร์ได้เหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นหัวแบบ ที อาร์ เอส ตัวตัวช่องหนึ่งจะเป็น ช่องหัวเสียบไมค์เลย แล้วก็อันนี้ก็เป็นปุ่มปรับ volume นะครับ ช่อง หนึ่ง ช่อง สอง ก็คือช่อง หนึ่ง ก็ปรับตรงนี้ ช่อง สอง ก็ปรับตรงนี้นะครับ เป็น volume เพิ่มลดเสียง แล้วทีนี้ตรงนี้ก็จะมี อี คิว มาให้ทั้งหมด ห้า band เดี๋ยวผมปรับไว้กลางๆก่อน แล้วตัวนี้ก็จะเป็นช่อง Line In นะครับ แอล อาร์ เป็นช่องแบบเขาเรียกว่าช่อง อาร์ ซี เอ Line In แอล อาร์ แล้วก็ Out แอล อาร์ เหมือนกันตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นถ้าเกิดว่าเราเล่นเพลงอยู่ที่บลูทูธให้เรากดลง แต่ถ้าเราต่อสาย Line In ตรงนี้ที่เราต่อจากมือถือว่าต่อจากคอมให้เรากดขึ้นนะครับ ตรงนี้ Talk Over ไอตัวฟังก์ชันตัวนี้เหมือนอย่างที่เราเคยเห็นเวลาไปตามตลาด หรือว่าไปตามงานอีเวนต์เวลาที่พิธีกรเขาพูดปุ๊บแล้วเพลงมัน drop ลง ก็คือตัวฟังก์ชันตรงนี้ ก็คือกดลงก็คือ on ถ้ากดขึ้นก็คือ off off ก็คือถ้าเกิดว่าเราเปิดเพลงอยู่ เราพูดไมค์เสียงก็จะไม่ได้ตัด แต่ถ้าเปิด on ไว้ พอเราพูดปุ๊บเสียงเพลงก็จะ drop ลงให้ อันนี้มาฟังก์ชันที่ดีเวลาเรา ใช้งาน อ่ะตรงนี้ Line เอ็ม พี สาม ก็คือถ้าเกิดว่าเราเชื่อมต่อบลูทูธหรือว่าเราเชื่อมต่อ Line In ตรงนี้ให้เพิ่มเสียงตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลย ส่วนตัวนี้ Mic Echo ก็คือตามชื่อเลยเป็น Effect Echo ของ ไมค์ และที่สำคัญที่สุดตัวนี้ก็คือ Main Volume หรือ Master Volume นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเพิ่มลดเสียงแล้วทุกอย่างมันยังไม่ดังให้เอาตัวนี้ขึ้น ตัวนี้คือ Master ตัวหลักเลย ทีนี้เรามาดูตรงในส่วนของตัวไมค์ลอยนะครับ ที่เป็นช่องไมค์ลอยนะ สำหรับช่องแรกตัวนี้ก็จะเป็น volume ของตัวไมค์ตัวฝั่งฝั่งซ้ายเนาะอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นฝั่งขวานะครับ ก็จะมีสัญญาณ อาร์ เอฟ ตรงนี้บอก แล้วก็จะมีปุ่มสัญญาณตัว power ถ้าเกิดว่าเรากดเปิดปุ๊บเราก็จะขึ้นมา ที่จริงผมว่าถ้าจะถึงตรงไมค์ลอยแล้ว เดี๋ยวเอาไมค์ลอยลองให้เลยดีกว่า พอดีเมื่อกี้เราเสกถ่านมาแล้วนะครับ อันนี้คือตอนที่ว่าผมยังไม่ได้ใส่ไมค์ยังไม่ได้เปิดไมค์นะ เดี๋ยวปิดให้กันดูก่อน พอถ้าเราต่อไมค์ปุ๊บสัญญาณไฟตรงนี้เขาก็จะขึ้นนะครับ อันนี้ตัวไมค์เขานะครับ ตัวไมค์เขาก็จะมีมาให้สองตัวนะ อย่างที่เห็นเลยหน้าตา แล้วก็มีปุ่ม on off เปิดปุ๊บ อ่ะ ตัวนี้เขาจะบอกว่าตอนนี้เราใช้ไมค์ตรงไหนอยู่นะครับ เช็คเช็คเช็คทดสอบทดสอบ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เช็คทดสอบหนึ่งสองสามสวัสดีครับ Hippo Audio จังหวัดร้อยเอ็ดครับ เช็คทดสอบ ทดสอบ โอเค อันนี้ก็เป็นเสียงตัวไมค์ลอยนะครับ ของตัว Tank T สิบห้า อันนี้ผมปรับเสียงไว้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อ่ะให้หันหน้ามาด้วย เช็คทดสอบ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ Hippo Audio จังหวัดร้อยเอ็ดครับ อันนี้ก็เป็นเสียงจากตัวลำโพง Tank T สิบห้า นะครับน้ำหนักเบายกได้สบายเลยนะครับ ไม่มีล้อก็ยกได้ง่ายนะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองเปิดเสียง Effect Echo นะครับ เช็คทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ เช็ค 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 เช็คทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ เช็ค สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Hippo Audio Outlet จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อันนี้ผมเปิดขึ้นสุดเลยนะ จะได้ฟังเห็นความต่างนะครับ เดี๋ยวเปิดไว้สักห้าสิบเช็คทดสอบหนึ่งสองสามสี่เช็คเช็คเช็คสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอเค อันที่จริงเราลองไมค์ลอยเสร็จแล้วเราก็เดี๋ยวไปดูตรงในส่วนช่องถัดไปกันนะครับ ผมขอเก็บไมค์ลอยก่อนแล้วกัน ปิด แล้วก็กดสวิตช์ปิด เอาเสียงลงนี้เห็นไหมพอเราปิดปุ๊บสัญญาณไฟตรงนี้เขาก็จะหายไปด้วยนะครับ มันจะเป็นบอกสถานะ แล้วเก็บไว้ที่เดิม กดปิดไปด้วยเลยก็ได้ ตัวช่องถัดไปจะเป็นช่องต่อไฟ สิบสอง โวลต์ ดี ซี นะครับ คือถ้าเรามีแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ แล้วก็มาต่อได้เลย ก็จะชาร์จแบตให้เขาอีกที แล้วตรงนี้จะเป็นสถานะของแบตเตอรี่ตัวเครื่องเขานะครับ ตอนนี้อย่างที่เราเห็นไฟสีเหลืองแล้ว อีกไม่นานก็น่าจะแบตหมด เขาน่าจะใช้มาสักพักแล้วครับ ยังไม่ได้ชาร์จแบตเนาะ ตัวส่วนด้านล่างเขาตรงนี้ก็จะเป็น heat sink ระบายความร้อนนะครับ แล้วก็จะมีเสาของตัวไมค์ลอย ถ้าเวลาเราใช้ปุ๊บเราอยากให้ไมค์ลอยรับสัญญาณได้ไกล แล้วก็เอาเสาตัวนี้ขึ้นด้วยนะ ผมคิดว่าผมคงบอกไม่ผิดหรอก น่าจะเป็นเสาไมค์ลอยแหละ และทีนี้ตรงนี้ ส่วนด้านล่างสุดเขาก็จะเป็นช่องปลั๊กเสียบไฟ เอ ซี นะครับ ตัวนี้จะเป็นช่องที่ว่าเสียบไฟชาร์จแบต ตรงนี้จะเป็นปรับแรงดันไฟฟ้านะ ที่เขาล็อกมาไว้แบบนี้ก็คือเขาไม่ต้องการให้เราปรับนะครับ เราไม่ต้องไปแกะปรับก็ได้ โอเค แล้วตรงนี้ก็เป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ เรียบร้อยหมดแล้ว ตัว Tank T สิบห้า ก็จะมีฟังก์ชันประมาณนี้ เราลองต่อบลูทูธให้ดูกันไหม เดี๋ยวลองต่อบลูทูธแล้วก็เล่นเพลง แล้วก็เปิดไมค์บางตัวเขาจะเรียกว่าไมโครไมไมค์ priority แต่ว่าตัวนี้เขาจะเรียกว่า talk over นะครับ ไอตัวฟังก์ชัน talk over ที่ผมบอกว่าพอเล่นเพลงพูดใหม่เพลงจะ drop เดี๋ยวเราไปลองกันดูอ่ะทีนี้เราจะมาเชื่อมต่อบลูทูธกันให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวเรามาอ่าอ่าตอนนี้เป็นโหมดบลูทูธนะครับ แล้วก็มาแตะบลูทูธบลูทูธเขาก็ชื่อตามตู้เลยครับ Tank T สิบห้า นั่นไงเจอแล้ว T สิบห้า Tank อ่านสลับกัน โอเค กดปั๊บ แล้วกดจับคู่ อันนี้คือเชื่อมต่อแล้วก็จะเป็นเสียงแบบนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราขอเลือกเพลงก่อน เราจะเอาเพลงที่ไม่มีลิขสิทธิ์แล้วกันเนาะ เพลงที่คุ้นหูเนาะ ฮะ
Eyes glow like two fires, movement so graceful. Wildcat in the jungle with dangerous claws.
ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้เปิดไมค์โอเคเคยทำแล้ว
Movement she anticipates a sight set on her prey, like stars in the darkest night.
เดี๋ยวลอง ฟังก์ชันตัว Talk Over นะครับ
สวัสดีครับ Hippo Audio Outlet จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เช็คทดสอบ อันนี้ก็ฟังก์ชัน Talk Over ที่เราบอกไว้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เช็คทดสอบ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้ลองฟังเสียงกันเลยเนาะ
Crystallize, crystallize, watching her prey. Crystallize, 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 fascinate.
อันนี้ระดับเสียงอยู่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
If you wanna stay alive, if you don't wanna be her prey, don't stand in her way. Run, run, run away. Crystallize, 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 watching her pray. Crystallize, crystallize, crystallize.
โอเค เมื่อกี้ได้ลองฟังเสียงกันไปแล้วเป็นยังไงกันบ้างเนาะสำหรับตัว Tank T สิบห้า นะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจตัวนี้ก็เหมาะกับการใช้งานเลย ถ้าเกิดว่าจะเอาไปใช้ตามงานอีเวนต์ตลาดหรือว่าในห้องเรียนก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับสำหรับตัว Tank T สิบห้า นะครับ ราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อันนี้ก็ส่งได้ทั่วไทยเลยนะ ถ้าลูกค้าสนใจอยู่ใกล้อยู่ไกลก็สั่งเข้ามาได้เลยนะครับ ทักเข้าไปที่แชทเพจของ Hippo Audio ได้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ถ้าลูกค้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ